สวัสดีค่ะเจอกับโรเซ่เหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องโรเซ่สล็อตนะคะ แล้วนี้โรเซ่มากับ Diner Delights นะคะ ร้านอาหารเลิศรสเอ้าไม่ได้มาโคตรนานนานจริง วันนี้หิวสเต็กนะคะ ขออนุญาตกลับมาหน่อยละกัน 500 จากวันนี้500 500 คืออะไรเอ่ย คืองบนะคะที่จัดมาวันนี้500 เท่านั้น <laughs> มาออก bet 1 บาทนะจ๊ะ ไปกันเลยจ้าจังหวะนี้ จะได้กินสเต็กตามที่หวังไว้หรือเปล่านะคะ ต้องมาลุ้นทีหนึ่งเนาะ คำเตือนเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ หรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางการเงินเนี่ยไม่ควรเล่นตามโรเซ่นะ ดูโรเซ่เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไปจะแม่เจอแบบจุยส์มาก่อนเลย ไม่ใช่จุยส์สินะจุยน้ำส้มมาวะ นี่น้ำผลไม้เฉยอะไรเขียวๆน้ำอะไรวะเนี่ย อะไรแตกกันเมื่อกี้ มัวแต่พูด เอ้า20 บาทสิสวยดอกนี้ มาไม่ต้องสเต็กก็ได้สลัดก็ยังดีมา <laughs> โบกงเบอร์เกอร์ได้หมดอะจังหวะเนี้ยอะไรก็ได้อะ เฮ้ยเธอ โอ้โห โอ้โห นี่ไม่ใช่แตกนะ <laughs> โอ้โหทำไมมันเงียบจังวะ แก เล่นเกมป่าช้ายังแตกเยอะกว่านี้เลย ยังแตกบ่อยกว่านี้เลย ว่าปะ เฮ้ย คูณ7ไปดีคูณ7ไปดีครับ29 บาท โอ้โห สักทีสักที ลุ้นอยู่ห่างๆ <laughs> อย่าห่วง เฮ้ย ไหนวันนี้บอกว่าจะมากินสเต็กไงเงียบอย่างนั้นวะเนี่ย เราต้องเพ่งก่อนนะ ส่งกระแสจิตเข้าไปก่อน สเต็กหน่อยฮะสเต็กหน่อยฮะ เอาสเต็กหน่อยเอาง่วงนอนแล้วเกินกาแฟมาก่อนก็ได้นะจ๊ะ ขอหน่อยเถอะโอ้ยคูณ2เฮ้ยอย่าบอกว่า scatter แตกนะเธอ ยังไงยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยยังไงนะเห็นแวบๆอยู่นะจอดไม่จอดโอ้โหแล้วเลยไปทำไมก่อนนั่นน่ะ scatter เห็นอยู่แวบๆเฮ้ย ดอกจิกมาก่อนก็ได้ สลัดสเต็กยังไม่มาก็อย่างอื่นไปก่อนแล้วกันนี่แหละแก้วน้ำแตกอีน้ำผลไม้เนี่ยอยากได้อย่างอื่นบ้างอะ อยากได้ตัวแพงๆบ้างอะตัวคูณเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย คนค่ะทำไมแบบ โอกาสของเรามันลิบลี่แบบนี้ <laughs> เดี๋ยวเราปรับ bet นะคะไม่ต้องกลัวจังหวะเนี้ยไต่ bet ขึ้นแน่นอน ถ้าบาทหนึ่งไม่ได้เรื่องนะเจอฉันแน่ เจอฉันแน่ยังไงเอ่ย เอาเฮ้ย ยังไงรอบนี้ฉันให้โอกาสเธออีกรอบนึงนะคะ <laughs> เสียงอ่อยไม่ไหว โอ้โหมันซื้อฟีเจอร์ได้แกไม่ต้องกลัว เดี๋ยวจัดให้แน่ขออัปเดตก่อน2 บาท ลอง2 บาทดูนะคะเผื่อแบบบาทหนึ่ง ไม่ถูกโฉลกกับเราวันนี้ ใส่ไป2 บาทไปก่อนแล้วกันขนาดถนนยังมีวันคี่วันคู่เลย สล็อตก็ต้องมีวันคี่วันคู่เหมือนกันแหละ สักทีหนึ่งได้ไหมไม่ไหวแล้วแม่ขอเหอะ นานทีปีหนน่ะอุตส่าห์แวะมาหาน่ะอุตส่าห์คิดถึงน่ะ ไม่แตกเลยเหรอ ใจจะขาดนะเอาแก้วน้ำมาแล้วพอให้ใจชื้นหน่อย เปิดโทโบจะช่วยปะ ไม่ได้ช่วยเลยหรอกเราแค่ใจร้อนเฉยๆมาแล้วว่านี่เอาดิเบอร์เกอร์มาจนได้8 บาทเอาดิครับกาแฟก็มาดอกนี้คูณเข้าไปดิครับคูณ6โห พอจะมา นี่ super mega 103 บาท รอจนลากงอกบอกก่อนเธอจ๋า โอ้ย จะจอดหรือเปล่ารอบเนี้ยมาหลอกเราหรือเปล่าเนี่ย หลอกฉันอีกแล้วดูทรงเนี่ย เราซื้อมาให้มันจบๆไปทุกคน เราซื้อมาเดี๋ยวหมดนะ10 หมุนแล้วเราซื้อเลย ให้มันจบๆกันไป ไม่แตกดีนักใช่ไหม scatter เนี่ย หลายรอบแล้วนะ โอ้โห มา เจอแน่ขอซื้อหน่อยแล้วกันนะ ไหลเท่าไหร่อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้นะ ดอกนี้นะได้นะเข้าเรื่อยๆเลยแกเอาเลิศเด้อ คูณ6ไปดี114 บาทโห ว่าไม่ได้นะสาว โอ้โห2 บาทมัน150เลยเหรอเกมอื่นมา100 เดียวเองอะ อ่ะโอ้โห อ่ะได้ เรามันสายดีอยู่แล้วมาเลย ท่องคาถาแป๊บนึงขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้ขอให้โดนมาก คาถา scatter <laughs> มาดิ จอดดิครับ10 หมุน ให้มันรู้กันปะ ให้มันรู้ว่าไผ่เป็นไผ่ นี่นะ เปิดประเดิมมาด้วยกาแฟ1กลุ่มนะจ๊ะจังหวะนี้ อีกดูสิ ตัวคูณคือ standby พร้อมมากเธอ โอ้โห โอ้โห คูณ6เฮ้ย เธออีก3หมุนน่ะยังไม่แตกไม่เติกอะไรเลย ร้องไห้แล้วนะเนี่ย โอ้โห ดูดิตัวคูณอย่างโหดอ่ะ ไอตัวที่แตกไม่ได้แตกเลย อีกหมุนสุดท้ายแล้วแก ยังไงอ่ะ ไม่เข้าจริงเหรอ จริงวะเนี่ย แกจะฟรีในฟรีจริงเหรอ ใช่เหรอ แต่ที่ได้กาแฟมา มีมาเพิ่มหรือเปล่าโอ้โหไม่นะ ดอกจิกมา ทุกคนมาลุ้นช่วยโรเซ่หน่อยนะ4หลุมเรียบร้อย จบนะคูณ19ไปเลยดอกสุดท้าย เอาดิ เมกะก็ยังดี39 บาท บวกมาอีก10หมุน เรื่อยๆแล้วใจจอยแล้วจังหวะเนี้ย คูณ21ไปดี แตกหวัดเดียวใครจะไปกลัว แล้วเดี๋ยวแบบจบฟรีเกมนี้ โรเซ่พอแล้วทุกคน ลุ้นเหนื่อยไม่ไหว ขออนุญาตเถอะ โห เอามา ให้มันสุดๆไปเลยแม่ ก้อนโตๆรอบนี้25 บาท25 บาท30 ตังค์ไปฮะอีก8หมุน เฮ้ย ดอกจิกเข้าบ่อยจังเลย <laughs> เออจบนะ ยังไง ยังไงล่ะครับผม ดอกนี้มันยังไงเออ เอาแล้ว35 บาท อีก4หมุนจ้าทุกคนค่ะ โอ้โห หมุนสุดท้ายจอดที่เท่าไหร่จ๊ะไหนว่ามาสิ โอ้โห196 บาททุกคนวันนี้แตกน่ารักมากกรุบกริบมากแตกนิดหน่อยนะพอได้ค่าขนมโอเควันนี้โรเซ่ขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของโรเซ่อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe โรเซ่ด้วยนะอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้โรเซ่ด้วยนะคะหรือใครที่ดูเหงาก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับโรเซ่ได้นะอยากเห็นโรเซ่เล่นเกมใหม่เกมไหนก็คอมเมนต์ขอเข้ามากันได้ค่ะ <laughs> วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า